สร้อยข้อมือล็อกหัวใจแห่งความรัก รักษาใจผู้ชายให้ห่างจากเมียน้อย ช่วยให้ความรักเป็นไปอย่างราบรื่น ให้ผู้สวมใส่มีโชคลาภเชิงบวกในคราวเดียว ความนิยมเสน่ห์ดอกพีชและผลอื่นๆที่ครอบคลุม สามารถสวมใส่ได้ทั้งชายและหญิง
พระอาจารย์กล่าวว่า สวมใส่ก่อนวันที่ สามสิบ กันยายน โสดและกระตือรือร้นที่จะตกหลุมรัก คุณจะโชคดีในเรื่องความรัก อีกฝ่ายก็จะเป็นคนรวยที่ปฏิบัติต่อคุณอย่างดี โชครักสุดๆ ใส่ไปถ้ามีคนใส่ จะปกป้องความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายและล็อกหัวใจและความสามัคคี ทำให้เขาหมกมุ่นอยู่กับตัวเองมากขึ้น มหานิยมนิยมกับเพศตรงข้ามรักโชคลาภ เอฟเฟกต์นั้นทรงพลังมาก ช่วยให้คนโสดหลายคนค้นพบอีกครึ่งหนึ่งของชีวิต อีกฝ่ายก็จะคิดถึงคุณตลอดเวลา ฝันถึงคุณคิดถึงคุณ คุณต้องมีค่าควรกับตัวเองและรักตัวเองให้มากขึ้น แม้ว่าคุณจะไม่รักคุณก็ตาม ฉันจะคิดถึงคุณด้วย
แยกคู่รักและคู่รัก ด้วยเหตุนี้คนในใจของฉันก็จะมาหาคุณและต้องการคืนดีด้วย คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีจะดีขึ้นเรื่อยๆ คุณชอบอีกฝ่ายแต่ไม่กล้าสารภาพ จะทำให้อีกฝ่ายเริ่มตกหลุมรักคุณ ตราบใดที่อีกฝ่ายยังมีคุณอยู่ในใจ ถึงแม้ความสัมพันธ์จะไม่ดีแต่ก็จะดีขึ้น สองฝ่ายที่มีความสัมพันธ์ที่ดีสามารถเสริมสร้างความสัมพันธ์ของพวกเขาได้ ทำให้อีกฝ่ายเต็มใจปฏิบัติต่อคุณอย่างดี ยินดีที่จะจ่ายเงินให้กับคุณ ฉันรู้สึกเหมือนคุณเป็นคนเดียว ยินดีที่จะใช้เงินเพื่อคุณ ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสามีและภรรยา ความสามัคคีล็อกหัวใจ นอกจากนี้ยังเป็นผู้ช่วยที่ดีสำหรับคนโสดอีกด้วย มันเป็นสมบัติแห่งความรักที่หายาก มีพลังมหาศาลในการเพิ่มความนิยม ความนิยมกับเพศตรงข้ามและความรักโชคลาภ ดอกพีชฟูกวนที่แข็งแกร่งดอกพีชเชิงบวก ปล่อยให้ผู้ชายดึงดูดคุณเมื่อเขาเห็นคุณ ไม่สามารถดึงตัวเองออกมาดึงดูดเสน่ห์ได้ สวมใส่โดยผู้หญิงที่ชอบถูกเกี่ยวพาราสีจากเพศตรงข้าม จะทำให้คุณได้คนที่คุณต้องการที่สุดในใจคุณ ดึงดูดเพศตรงข้ามให้โชคดีในเรื่องความรัก ความนิยมยศศักดิ์และความมั่งคั่ง ปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ขยายและปรับปรุงระดับวงกลม เร่งและเสริมโชคลาภทางการเงิน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็เป็นตัวเอกในฝูงชน ฟีนิกซ์ในหมู่นก ทุกคนให้ความสนใจและชอบคุณ ความมั่งคั่งทางอารมณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จำเป็นสำหรับชีวิต ดึงดูดผู้ที่เข้ามาติดต่อกับคุณ สิ่งจำเป็นสำหรับคนโสดเพื่อพัฒนาโชคด้านความรัก ไอเทมที่คู่รักต้องมีเพื่อสานต่อความสัมพันธ์อีกครั้ง ของศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนต้องมี สามารถสวมใส่ได้ทั้งชายและหญิง ดึงดูดความปรารถนาของเพศตรงข้ามในเรื่องรูปร่างและเสน่ห์ของคุณ ทำให้เพศตรงข้ามต้องการพัฒนาไปพร้อมกับคุณมากขึ้น ฉันต้องการที่จะปฏิบัติต่อคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผู้ที่ซื้อก่อนวันที่ สามสิบ กันยายน ทุกคนจะได้รับสร้อยข้อมือที่อาจารย์ให้พร ผลจะดีกว่า คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อนำโชคดีกลับบ้าน